มาถึงมีแต่แนวเล่นมานี่ ไม่อย่างบัดจมูกยาวๆหูจัก
อ๋อเห็นเห็นกันซุมือ
ตอนนี้เตรียมตัวกำลังจะไปสนามบินจ้า แต่ว่าเด็กหน่อยท่านนี่ตื่นอยู่ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เมื่อกี้นี่ แม่กุกีก็กลับไทยกันซับนี่จ้า
เมื่อกี้แม่โกกิก็ไปเข้าห้องน้ำเนาะจ้า อ่า ก็มี อั่น พี่คนหนึ่งเพิ่นอาจจะรู้จักโกกิ เพิ่นก็เลย อั่น ถามว่าแม่นน้องโกกิบ่จ้า ก็เลยว่าแม่นอยู่จ้า เพิ่นเลยเอาของเล่นให้โกกิเล่น <laughs> ก็เลยมีของเล่นเล่นอยู่บนเครื่องพอดีจ้า ก็ต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายหลายเด้อจ้า ชีวิตบนเครื่องบินหกชั่วโมงเนาะจ้า โกกิก็สิประมาณนี้แหละอาการ บ่อยู่บ่เซาเด้อจ้า มีแต่สิไปอย่างเดียว แม่โกกินี่ก็ต้องคอยระวัง ย้านแหมจ้า ย้านแต่เพิ่นไห้ ย้านเพิ่นไห้รบกวนเขาเจ้านอน เพิ่นใส่รองเท้าแล้วเพิ่นก็สิอยากไปเดะบาดนี้ หัวเพิ่นชนอันนั้นตรงที่ อั่น เหยียบเท้าแหมจ้า ลูกค้า อั่น ผู้อยู่ข้างข้างเพิ่นเลยเอาหมอนมารองไว้ให้ ล่าสุดก็ไปนอนแล้ว ไปนอนเกียกนอนกลิ้งอยู่พื้น เครื่องก็กำลังจะลงจอดแล้วล่ะจ้า อีกประมาณชั่วโมงกว่ากว่า
มาถึงไทยแล้วจ้า <laughs> อากาศร้อนบักคักเลยได้เปลี่ยนได้ถอดเสื้อโกกิสวัสดีไทยแลนด์น้องโกกิคงเฮ้ยเมื่อยโกกิกว่าจะถึงจ้าพวกในแขนเพิ่นว่านนี่เอื้อยเพิ่นไปออกกำลังกายบัดนี้น้องเพิ่นไปปีนเล่นนำ สวัสดีจ้า ถึงถึงไทยแล้วจ้า สวัสดีไทยแลนด์หอนกากจ้าเบิ่งในเสื้อผ้าพากันใส่เดี๋ยวถอดเสื้อผ้าให้เด็กหน่อย ยูกะ สวัสดีไทยแลนด์ มาฮอตสักทีมาถึงสักที หอนครับมาจ้าตอนนี้ มันยังเป็นเก่าอยู่เด้ คุณนาย เดี๋ยวถอดเสื้อผ้าให้ อ้ายก็ได้ถอดเสื้อให้ เป็นวันที่รอคอยนะจ๊ะรอคอยมานานแสนนาน ในที่สุดก็ได้มาสักที แม่โกกีกับสีพักอยู่กรุงเทพก่อนจ้ามือหนึ่งบ่แม่นมือหนึ่งหรอกคืนหนึ่ง แล้วก็สิมื้ออื่นสิไปไสต่อกะจัง ถ้าเบิ่งเนาะจ้า โอ้ยแขนบ่ได้โกโกกีกะหาวหาวผู้ใดหาวดองดองแม่โกกีก็พักห้องเดียวกันจ้าเพราะว่า เพิ่นมีเตียงเสริมให้ก็สั่งเตียงเสริมมาอีกนอนนำกัน พุ่นน่ะอ้ายโกกี โกกีควงปวดว่าดาวตัวสาวดิชิ มาซุมิก็ได้ ไปจัดการเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือจะอาบน้ำก่อนโอ้ยโอ้โฟโล อ๋ออีตะตะตะ นาโซมิจัง อุ้ยเก่าขาขึ้นไปดังสิลูก อืม นั่นน่ะนั่นน่ะอาย นั่นน่ะนั่นน่ะอายเพื่อน นั่นน่ะ เดี๋ยวเชียว ไปสำรวจห้องเลยได้บัดนี้อายโกกิ เขาไปยังหานเอา <laughs> โกกิว่า ทำอะไร ทำอะไร ห้องน้ำปิดไว้อันนี้ก็ประมาณนี้จ้ะห้องน้ำ ปิดไว้เดี๋ยวโกกิสินก็ไปเล่นชักโครก อ๋อไม่มีหมองล็อก ไม่ได้นะไม่ได้นะ ไม่ได้นะไม่ได้นะ อันนี้เอาเอารองเท้ามาทำไม เอามอนเอารองเท้าไว้ เอาก็เอาบอกมอนเอาเนี่ย โอ้ย ทาโคล้อ มันก็สิตื่นเต้นเนาะมันอยู่แต่บ้านหลายเพิ่นก็สิเบื่อ กว่าจะผ่านนั้น <laughs> ด่านอยู่สนามบินมาได้จ้าโกกี โอ้ยแม่นี่สุดแสนสิเมื่อย อันสามสิบนาทีบัดสิลงเครื่องหรือประมาณเกือบชั่วโมงนี่ละจ้าให้ไปดิ้นอยู่กันพื้นพุ่นมานี่ เพิ่นอยากลงไปแล่นเล่นมันช่วงเครื่องสิลงมัน แม่ก็ต้องอุ้มเอาให้ว่าซั่น
หายากนะแบบเนี้ย เอากระดุกเลยเอาใหม่เอาใหม่
ตะกี้กระตุกกระตุกเลย
อันนี้ไม่นั่งหนูนั่งไอทีนะ
ถ่ายวิดีโอรูปให้ลูกดูหนู
กินไปด้วยหลับไปด้วย
เออ
ตะกี้กระตุกเลย
น้ำลายก็ไหลน้ำมูกก็ไหลหนูละค่ะขำแล้ว
เออ
พอนั่ง
เออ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 
นั่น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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ เก็บไว้ดูเก็บไว้ดูโตแล้วเก็บไว้ให้ดูเออ เออโอ้ยเอาพี่พี่ไม่พี่ไปยืนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวถ่ายให้จะได้เป็นที่ระลึกถ่ายให้เอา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  สามคนพ่อแม่ลูกเอา โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ค่ะโอ้ยหลับเป็นตะแซ่บแล้ว
คนเล็กน่ารักมาก
ยืนนานไม่เป็นไรนะแม่ค้าห้ามเบื่อหนูนะหนูชอบ
น่ารักมากเลยอ่ะดีนะมาทางน้องมึงหน้าตาใช่ไหม
ซื้อนมเปรี้ยวให้โกกีกินครั้งแรก ตอนแรกเบิ่งก่อนว่ามันบ่มีรูปอันอัมปะมะเพิ่นแหมจ้ะ บ่กิน สงสัยสิหิวก็เลยกินบัดนี้ โหดอยู่ เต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 จุบจุบ โกกี อ่า นั่นน่ะ <laughs> ย่างไปไสเขาเจ้าก็ท้วงย่างไปไสเขาเจ้าก็ทักน่ารักคักว่าซั่น
エレベーターないかも。上行って外に出るかも。あ、あ、あそこしかないよ。危ない危ない危ない。
<laughs>
エレベーターないよ、これ。
สวัสดีครับโอ้ชมวิว ชมวิวอีหยังหลวงคือมีแต่ตึก ตึกเขาเจ้ากำลังสร้าง หนูมองเห็นเหรอโกกิทำไมแม่มองไม่ค่อยเห็นอืมอ๋ออ๋อหนุ่มไทยแลนด์อ๋อหนุ่มอีสาน อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวถ้วยแรกของแม่โกกีจ้ะที่กินอยู่ไทย นั่งรอแท็กซี่ก่อนจ้ะ <laughs> เป็นหยังมาไปยืนเบิงน้องโซมิกะหลับฮะตอนนี้มาถึงสนามบินดอนเมืองแล้วจ้าอ่ะแม่โกกีกะบอกทางบ้านเนาะจ้าทางอีสาน บอกพ่อกับแม่พี่น้องบอกว่า มาไทยครั้งแรก จะพักที่กรุงเทพแล้วก็จะไปอ่าพัทยาต่อเลยบ่กลับร้อยเอ็ดจ้าเที่ยวประมาณสองสามมื้อจั่งสิกลับร้อยเอ็ดซั้นเดะความเป็นจริงบ่แม่นจ้า ตั๋ว <laughs> สิไปเซอร์ไพรส์สิไปเซอร์ไพรส์ทางบ้านเนาะเพิ่นก็โทรหาโทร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 ตลอด โทรหากันตั้งแต่ตีห้าหกโมงเช้าพู้นล่ะจ้า โทรตั้งแต่ลงเครื่องคือกันกะกลับมาไทยครั้งแรกไผสิบ่กลับบ้านเนาะจ้า <laughs> ก็เลยสิไปเซอร์ไพรส์เพิ่นถ้าเบิ่งเด้อจ้าว่าสิเป็นจั่งใดยายเพิ่นสิเป็นจั่งใดยายเพิ่นแฮ่งคิดฮอดหลานแรง โอเค เดี๋ยวอะเหอะอะเหอะอยู่นี่อยู่เบิดมื้อ แม่โกกีกะ อ่า booking แท็กซี่มาเลยจ้ะเพราะว่าแถวนี้บ้านนอกเนาะจ้ะบ้านแม่โกกีบ่ค่อยมีแท็กซี่คันใหญ่ให้หากว่าจะได้ ส่วนมากก็จะมีแต่คันน้อยๆเนาะ ก็สิไปเซอร์ไพรส์แม่อยู่ อยู่บนร้านจ้ะแม่ขายของอยู่ ผาน้ำย่อยเนาะ พระมหาเจดีย์ชัยมงคล จะไปเซอร์ไพรส์ <laughs> คือสิดีใจแฮงเนาะ
แม่โกกิก็ ขับรถผ่านมาเนาะจ้า ก็จะมาเซอร์ไพรส์พี่สาวก่อน จะเป็น อั่น เจ้าของ ร้านนวดเนาะจ้า ที่แม่โกกิเคยเฮ็ดงานนำแล้วก็มาเจอกันกับพ่อโกกินี่แหละ ก็เลย อั่น เป็นเอื้อย นับถือกันเป็นเอื้อย เอื้อยรักกันจ้า ก็เป็นเครือญาติกันคือกันนี่ล่ะจ้า ก็ตั๋วเพิ่นคือกันเดะจ้าว่าสิไปพัทยา แต่ว่ามาโผล่อยู่หม้องนี้ <laughs> อยู่ราชภัฏร้อยเอ็ดเนาะจ้า ก็ออกจากสนามบินมานิดเดียวเอง แม่โกกิก็เลยแวะเข้ามาหาเพิ่น ก็ตั้งใจสิสิมาหาเลยล่ะจ้า มาฮอดก็แล่นอุ้มหลานแล่นกอดหลานเลย
โอ้
โอเค หมด หมด
สวัสดีจ้า
รถมาแล้วเนี่ย
อันนี้บอก
กะ อ่า
มาเองเลย
โอ้คือมาพี่มา อู้ ลูกละ อู้ตายตายตายคุณไปเอาหลานเนี่ยคุณคุณหลานไปเอาหลานคุณพ่อ หลานคือมากันมาไว้
โกกีบ่
สวยสวย
โกกี
ได้ใช่ไหม โอ้ลูกหลา อู้ยเป็นที่เกิดจ้ะ
มาเดี๋ยว
เออ
ว้ามันคือญี่ปุ่นนะบ้าเนี่ย
มาเซอร์ไพรส์
โอ้ย เอาบอกอยากตีมาขึ้นรถเถอะ
ฮะมาญี่ปุ่น
ว่าทักบ่โทรมาเลยโทรให้ครับ
เออเซอร์ไพรส์แฮง เขาตั้งแผนไว้
ว่ากันก็ยังมุดอยู่ ว่าทั้งบอกเพื่อนไม่ได้ยินเขาหรอบอก นี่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  มันเป็นเต้าหู้
โอ้ย
มันนั่นมันมึนมึงในแขนมันลายเบิดเลย
มันหอนมึงเนี่ยมันคันมึงเนี่ยแดง
รถกว้างมากแอร์พร้อมมัน ดีครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขนของแล้วเพิ่นเนี่ย โอ้ย
แรงคนจริงรถแท็กซี่ถึงงานมั้นี่
จ้าเมา
เนี่ยน้ำอยู่
ถือเข้าตัวบ่เขาวางแผนไว้แต่โดนเนาะ
เอ้า ก็เป็นแท็กซี่บัดมาตัวแท้ก็เป็นแท็กซี่บัดนี้
โอ้ยหนุ่มชายเป็นหมาหัวเน่าแล้ว ได้เป็นหมาหัวเน่าแล้วค่ะนี่ผู้เดียวได้ทั้งคู่
ตาย
ข้อขาวเนาะ
โอ้โกกีบ่สนใจไผเลยบัดนี้ มาถึงมีแต่แนวเล่นบัดนี้ตายบัดย้ายดวงร้านจิบ่แกเบิดทุกอย่างบ่ โอ้ตาตา กูดูว่า
เอาเลยเอาเลย
โอ้เมื่อไหร่พ่อแสงแกพร้อม โอ้ยแกบอกก่อนบอกแกเป็นบ่
เป็นมรดก
ฮะ เออมันก็มักต่ออันนี้ล่ะ
เป้า เป้าแก้
ครับครับครับ
บ่ครับครับบ่เป็นนะ
นี่ก็ว่าที่ไหนก็
อัน ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับเลยนะ อัน
เป็นยังผู้ใดมาหาน้องแบบนี้ โอ้ยพ่อใหญ่ถีบานพ่อใหญ่ถีนตัว มาดวงคืออีรถแต่ดันแม่นี่บ่นั่นมานั่นแท็กซี่นั่นมาสั่น บ้าอีรถมันสิมาจังไดมันมาวันที่ยี่สิบ
อยู่กักขี้เลสเออน่าจังทาดาสื่อขี้เลสวยขี้เล
พี่เล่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 สวย
ขี้เลเน่ขี้เลเน่สวยสวยขี้เล น่ารักคาวาอิ อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ある、ここに。持って。
สบายดีป่ะพ่อ
ตามเลยฮะ โอกาสที่ได้หมด แล้วก็ป๋าเนาะ
ไหนว่าขวานเนี่ย
เออ มาหาเรื่องสั้นแล้ว ไปไปไปจะได้วันนี้ ว่าเป็นไงว่าน่ะฮะ รับรับรับ
びっくりした。
อืมเดี๋ยวบอกว่า มาจ้า
น้ำแก้ม น้ำแก้มแม่ อืมเป็นสาวแล้วอีหล่ะแม่
อาทิตย์หน้าหยุดทั้งอาทิตย์ได้ ครูให้หยุด
บ่ทันได้สอบบ่
สอบเดือนหน้า บ่ซั้นก็ เอ้ย สอบอาทิตย์หน้า ครูบอกว่าหยุดได้บ่เป็นหยัง
บ่โอเค ปุ่นนะกดสั่งอยู่เบิดมือ ป้าไอ้แฟดผู้ใหญ่ครับครับสวัสดีครับโอ้ยอ้ายกับพากันถ่ายรูปน้อง โอ้อันนี้เป็นลูกสาวเอ้ยนี่เป็นลูกชาย ว้า น่ะ เออตาบัดนี้สิบ่คิดสิบ่ให้น้ำก้นนั่น หลานบ่เนาะ ค่ะ อยู่กะโออิชิ อ่า <laughs> พอแซ่บบ่ อือชมพู่ล่ะ อืมลูกสาว สาวก็เกินเห็นแม่เทิงไห้เทิงกอดแม่